ป้าดพี่น้องครับแฟนคลับ
ค่ะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โชคกันไปเป็นแถวเลยรวยกันทั่วหน้าสาวสีเพราะอะไรเนี่ยและก่อนอื่นเราต้องมาบอกก่อน
ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ
ในวันที่หลังจากที่น้องใช่ไหมได้ไป
ค่ะ
เข้าอะไรนะเดินพรมแดงรับรางวัลใช่ไหม
รับรางวัลค่ะในงานประกาศคมชัดลึกอวอร์ดที่ผ่านมาในวันที่
อือฮึเอาจริงๆพูดถึงว่าแต่คำว่ารางวัลสองรางวัลมันก็20ก็ได้อยู่นะพูดถึงสองเลขสองถ้าจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ใช่ไหม
27 กันยายน ก็ได้นะ นี่ไงแล้วก็เมื่อวานเสาสีก็ได้อ่านข่าวอยู่นะบ่าวโจ
อ่าฮะ อืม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 
อ่านข่าวเกี่ยวกับบอสโจมา
อืม
พูดถึงค่าตัวรีวิวสินค้าของน้องอุงอิงแล้วบอกว่าหกหลัก
อ๋อ อุ๋งอิงกับบอสโจใช่ไหมที่ไปด้วยกัน 2 วันเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คือไปสองคนพ่อลูกแล้วบอกว่าหกหลักแล้วเท่านี้คำว่าหกหลักแล้วเท่านี้คืออะไรล่ะ
อืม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  อืม
หลักหกหลักก็คือแสนใช่ไหม 200,000ก็คนละแสน
ก็คือสองแสน สรุปก็ได้ประมาณ200,000นั่นแหละ
อ๋อ แล้วสาวสีนะก็ได้บอก
สองชั่วโมงสองแสนก็ตกชั่วโมงละแสนนะ
ก็ได้พูดในคลิปที่ตัวเองลงเมื่อวานนี้อยู่ค่ะแต่เราก็ดวงน้อยถูกน้อยตามไป
อืม และ อืมแล้วก็หลังจากนั้น
ค่ะ
มาตอนนี้ตัดมาที่ตอนที่บอสโจ เหมือนมอบเงินใช่ไหมเอาเงินให้อุ๋งอิงเงินที่เป็นรายได้จากที่ไปรีวิวสินค้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาให้แล้วก็เหมือนเอาให้อุ๋งอิงทั้งปึกเลยหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วอุ๋งอิงก็นับ เอาแค่นี้ที่บอสโจนับให้นะ
ก็ อ่า ค่ะ
ได้ประมาณ 1,200หรือเปล่า
ค่ะ แต่เห็นแบงค์ร้อยนะเห็นแบงค์ร้อยแล้ว
ประมาณ 1,200อุ๋งอิงก็บอกว่าเอาแค่นี้บอกว่าเอาแค่นี้ใช่
ค่ะ เห็นลงอยู่ใน TikTok อยู่นะคะ
อุ๋งอิงบอกว่าเอาแค่นี้แหละแล้วที่เหลือก็เอาให้พ่ออะไรอย่างนี้เสร็จแล้วพ่อืก็บอกว่าพ่อก็จะให้อุ๋งอิง120 ล้าน
อ ม อืม
แล้วหลังจากนั้นแหละ120ล้านนี่แหละเป็นเหตุทำให้คนก็
สังเกตได้
เพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่าเราก็
ค่ะ
แฟนคลับ FC ก็จะรู้ดีว่าคำพูดของอุ๋งอิงกับคำพูดของบอสโจเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
ในบางคำพูดยิ่งวันใกล้ๆหวยออกเนี้ยถ้าเอามาตีก็ตีได้ละเยอะจริงๆประจำถ้าแฟนคลับ
ใช่ ใช่
FC ตีเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าก็ต้องมีโชคมีดวงกับเขาด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้วยนะคะที่เราเห็นคลิปแล้วก็หลังจากนั้นบอสโจก็คือเป็นไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็เห็นมีแฟนคลับ
อืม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 
FC เนี่ยตัดมาลง
อืม
แล้วบอสโจก็คือก็ได้พูดถึงงานของน้องแล้วก็ได้เผยถึงค่าตัวของน้องอุ๋งอิงนะคะกับงานรีวิวสินค้าที่ผ่านมาก็คือไปประมาณ1ชั่วโมงไปทำ 1ชั่วโมงแล้วก็ได้มาขนาดนี้คือบอสโจก็คืออยากให้ลูกก็ได้ดีอยากให้ลูกเนี่ยมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านไปเลย
อืม ครับ อืม ครับผม
คืออยากด้วยความที่อยากทำงานเราชอบตรงนี้เราอยากทำตรงนี้ก็หลายแฟนคลับหลายท่านหลายคนก็เหมือนมาคอมเมนต์บอสโจนั่นแหละว่า
อืม
ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงพักหน่อยเขาก็บางคนบางท่านบางคนก็เป็นห่วง
อืม อืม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 
กลัวแบบว่าเรื่องสุขภาพเนาะแต่บอสโจคือแบบ
ใช่เพราะว่า อุ๋งอิงก็ทำงานทุกวันไง
แกก็บอกว่าแกชอบ บอสโจนะแกชอบแกชอบอย่างนี้แกชอบที่จะผลิตผลงานแกชอบที่จะถ่ายคลิปมาแกชอบงานเยอะๆแกชอบมากแกมีความสุขสนุกกับงานตรงเนี้ยแล้วอุ๋งอิงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สนุกกับงานที่ทำนะตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
แล้วบอสโจก็คือ จากใจพ่อ บอกว่าจะคัดสรรงานที่ดีสิ่งที่ดีให้กับลูกเอาให้ดีที่สุดเท่าที่แบบว่าพ่อจะทำให้ได้
อืม ครับ
แล้วก็เห็นถึงความรักของพ่อลูกคู่นี้เนาะ
อืม อืมก็ได้นั่งฟังนั่นแหละในวันที่นี่แหละในวันที่เขาให้เงินกันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
พ่อลูกนะ
ค่ะ
ก็ได้ฟังอยู่บอสโจก็บอกว่าในวันที่ว่าหลังจาก เสร็จงานมินิคอนเสิร์ตช่วงปิดฤดูกาลที่บอสโจให้อุ๋งอิ๋ง500,000นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือให้เป็นพิเศษเลยเพราะปกติก็ไม่ได้ให้ต่องานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้รางวัลลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นพิเศษแล้วก็บอสโจก็ได้บอกว่าอย่างงานไปออกรายการก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ไม่เยอะหรอกแล้วก็เป็นการต่อยอดกันไปเข้าใจไหม
ใช่เหมือนกับโปรโมตตัวเองไปด้วยเนาะ
เหมือนกันเป็นการโปรโมทเราแล้วก็เป็นการต่อยอดเราให้เราได้มีชื่อเสียงในด้านทางทีวีโทรทัศน์มากขึ้นทางรายการมากขึ้นจะได้มีฐานแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
FC เยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าบอสโจกุงอุยเนี่ยก้าวมาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็คือค่าตัวเนี่ยการไปออกรีวิวสินค้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปอย่างสาวสียังไงมันก็ต้องเข้ามาอีกงานรีวิวสินค้ายังไงก็ต้องเข้ามาอีกแล้วก็งานในรูปแบบอื่นๆที่
ค่ะ ค่ะ พรีเซนเตอร์บ้าง
เป็นพรีเซนเตอร์อย่างอื่นหรือว่างานละครเนี่ยละครบอสโจก็เคยพูดถึงนะ
ค่ะ
ละครก็เหมือนทางช่องน่ะก็อยากได้คิวอุ๋งอิงแต่ว่ามันหาให้ไม่ได้ไงเนื่องด้วยในตอนนี้ที่อุ๋งอิงก็
ค่ะ ก็ยังไม่ได้เลย
ทำงานแทบไม่มีวันพักอยู่แล้ว
ค่ะ
เปิดฤดูกาลก็ออกงานสาวน้อยแม่แทบทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็หลังจากปิดฤดูกาลก็ยังมีงานแบบมินิคอนเสิร์ตอีกอะไรเงี้ยแล้วการว่าถ่ายละครเรื่องหนึ่งเผลอๆถ่ายอยู่เป็นปีเลยนะสาวสี
ค่ะ ใช่ไหมคะค่ะ
ถ่ายอยู่เป็นปีถ่ายเกือบทุกวันนะสาวสีคิดดูว่าเราก็ต้องเคลียร์คิวของเราไปใส่ตรงนั้นและซึ่งอุ๋งอิงตอนนี้กำลังรุ่งในด้านหมอลำใช่ไหมสาวสีเข้าใจในผู้บริหารเลยเข้าใจอย่างบอสโจทุกคนที่เป็นพ่ออ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือบอสโจก็ต้องคัดสรรหรือว่าวางแผนชีวิตให้ลูกอยู่แล้วว่าทำยังไงจะเขาเอิ้นว่าจะเรียกว่าจะเอิ้นว่าภาษาเขาเรียกว่าทำยังไงให้ก้าวขึ้นไปทีละขั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ารับก็รับได้นะเชื่อเถอะว่าละครหลายเรื่องเลยอยากได้อุ๋งอิงเนื่องด้วยหนึ่งแหละความสามารถของน้อง
แต่ อ่ะ เรตติ้ง ด้วย
เรตติ้งดีแน่นอนละครเรื่องไหนที่น้องได้ไปเล่น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องดูจากอะไรดูจากที่อุ๋งอิงไปออกรายการแต่ละรายการ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมบางรายการนะสาวสีวิวอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้ด้วยซ้ำอุ๋งอิงมาอ่ะวิวแบบก้าวกระโดดทะยานขึ้นไป 10 เท่า
ค่ะ
20 เท่าอย่างเงี้ย
ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ว่ารายการนั้นแบบว่า
อืม อ่า
คนอื่นมาแล้วจะไม่มียอดวิวนะแต่ด้วยความที่แบบว่าเวลาอุ๋งอิงไปปั๊บเรารู้สึกถึงพลังรักของบ้านฮักน้องเนี่ยเขาไปรุมช่องนั้นแบบว่าไปดูช่วยกันไปคอมเมนต์แล้ว
ใช่ใช่ อืม จริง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 
คือเราอะเห็นแล้วเราแบบเออทึ่งนะน่าทึ่งมันน่าทึ่งตรงนี้
อืม อืม
แล้วอีกอย่างนะที่สาวสีก็ได้เห็นนะคะทางด้านบอสโจเนี่ยก็คือได้พูดถึงเรื่องงานนี่แหละด้วยเรื่องงานแล้วก็นะคะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าผลที่ได้จากการได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้
อืม
คือแรกๆที่เราอ่านข่าวก็จะเหมือนมีแฟนคลับ FC มาคอมเมนต์เนาะว่า
ครับ
เราร่วมโหวตไปแล้วศิลปินเราได้อะไร
อ่าฮะ
อันนี้มันคือศิลปินที่คุณโหวตเข้าไปเนี่ยได้มากกว่าที่เราโหวตเข้าไปเยอะมากได้
อืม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 
คือได้งานได้อะไรคือเยอะมาก
อืม
ก็จะบอกแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิงนะคะ ที่โหวตเข้าไปก็คือไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
เราช่วยผลักดันเราช่วย support น้องอุ๋งอิง จนตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็คือก้าวขึ้นอีกระดับหนึ่งเหมือนที่บ่าวโจ้บอกนะคะ
อืม ครับ
ได้รีวิวสินค้าได้ยอดเงินได้ค่าตัวที่สูงขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เราเห็นว่าน้องอุ๋งอิงก็พัฒนา การพูดการสื่อสารทุกวันเนี่ยเราเห็นแล้วแบบอุ๋งอิงก็ตอบดีเนาะอย่างเงี้ยบ่าวโจ
ครับ แต่น้องเก่งขึ้นเยอะ
้ ค่ะ
ถ้าเทียบจากวันแรกที่เข้าวงการมาจนมาถึงวันนี้ เราเห็นถึงพัฒนาการของน้องที่น้องไม่หยุดที่จะพัฒนาการในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง
ค่ะ
การรำการ entertain บนเวที การพูดคุยกับแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
การออกโพสต์ของน้องหลังๆก็คือให้กำลังใจโพสต์ของน้องออกมา
ค่ะ
ในรูปแบบที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นพลังบวกให้กับสังคมมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการตอบคำถามสื่อ
ค่ะ ค่ะ
การตอบคำถามสื่อมวลชนถือว่าน้องทำออกมาได้ดีมากๆถ้าย้อนไปฟังตั้งแต่คลิปแรกเนาะจนมาถึงคลิปนี้น้องตอบน้องกล้าพูดมากขึ้นน้องมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะจริงๆจริงๆค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่ารู้หรือยังว่าตอนนี้ตัวเองดัง เพราะว่าเมื่อก่อนน้องจะย้ำเสมอมีเวลามีใครถามว่ารู้หรือยังว่าอุ๋งอิงตอนนี้อุ๋งอิงเป็นคนที่ดังมากๆมีกระแสมากๆน้องก็บอกว่าน้องไม่รู้น้องก็คิดว่าน้องยังเป็นเด็กธรรมดาอยู่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ น้องได้ออกทีวีเกือบทุกช่องแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็น้องได้ออกข่าวหลายๆสำนักและน้องได้รับรางวัลใหญ่ๆในภายในวันเดียวถึง2รางวัลนะรางวัลระดับประเทศที่มีทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า รับรอง
ค่ะรับรองออกมาว่ารางวัลนี้ก็คือคัดสรรมาอย่างดีแล้วแล้วก็เป็นการโหวตด้วยนะคะ
นั่นแหละ น้องต้องรู้แล้วนะตอนนี้น้องดังมากน้องคือคนดังเลยนะอุ๋งอิง
นี่ เธอฉันเห็น moment หนึ่งที่เวลาน้องอิงจะอยู่หน้าเวทีเนาะ
อืม ครับ
เวทีกับแฟนคลับ FC อย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับเนี่ยก็จะยื่นโทรศัพท์ให้น้องถ่ายรูปเป็นคนถ่ายมาจากเวทีข้างบน
อืม ครับ
แล้วก็เราเห็นถึงว่าแล้วแฟนคลับไม่ใช่แค่คนเดียวนะบ่าวโจ้
หลายคนเนาะ
หลายคนแต่ทั่วถึงอ่ะ
ครับ
ทั่วถึงแล้วมีอยู่งานหนึ่งเมื่อคืนก่อนเนี่ยเห็นทางด้านเพจครูโรมนะคะได้ลงมาก็คือถอดรองเท้า
อือฮึ โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อชอบ moment นี้
ชอบมาก
ชอบ moment ที่
อ่า
อุ๋งอิงคือใส่รองเท้าส้นสูง
ค่ะ
ซึ่งจะนั่งอ่ะจะยืนลำบาก
ค่ะ
ในด้วยชุดด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
มันลำบากน้องก็เลยตัดสินใจนะอูอันนี้ได้ใจเต็มๆเลยชอบมากเราชอบซีนนี้มากคือซีนที่น้องถอดรองเท้าออกแล้วน้องนั่งกับพื้นบนเวทีอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ อ่า
ถ่ายรูปกับแฟนคลับโอ้โหได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยนี่แหละคือความน่ารักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทำไมถึงแฟนคลับถึงรักแฟนคลับถึงสนับสนุนน้องแล้วก็
ใช่ไหม อืม ใช่
เทใจให้น้องขนาดนี้เนี่ยผลมาจากความน่ารักของน้องเองนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วจะบอกเลยนะแฟนคลับ FC ที่อยู่หน้าเวทีไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ จริง
แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับน้องทุกคนเนี่ยกำลังหาอยู่เพราะเราถ่ายมา
ดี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 ชอบเขาเห็นกันแล้วแหละอ่ะโอเคเนาะก็มี moment เนี่ยแฟนคลับคงได้เห็นกันแล้วเพราะว่าหลายๆช่องก็ลงกันอยู่เหมือนกันครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ เนาะค่ะ
อ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็จะนี่แหละมาอัปเดตเรื่องนี้เลยแฟนคลับ FC ได้โชคกับอุ๋งอิงไปเต็มๆเลยกับบอสโจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองคนนี้ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นความหวังของหมู่บ้าน เป็นความหวังของคนรากหญ้าจริงๆแล้วใคร
เป็นความหวังของคนรากหญ้า
FC แฟนคลับคนไหนที่ได้โชคกับอุ๋งอิงกับบอสโจในวันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาให้เราดูหน่อยนะเราก็อยากเห็นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะว่าถูกกันเยอะไหม
ส่วนสาวสีก็ได้กรุบกริบเนาะเล็กๆน้อยๆพอได้ค่าหมูกระทะ
โกกีบ <laughs> ค่ะ ค่ะแพมเพิร์ด <laughs> ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนเนาะก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ